สวัสดีครับวันนี้พาชมพุทราพันธุ์สามรสนะฮะการ เพาะพันธุ์เมล็ดนะฮะ ต่อพุทราป่า ขั้นตอนการเพาะเมล็ดพันธุ์พุทราป่าก่อนนำไปทาบกับสายพันธุ์ดีครับ ใช้เวลาการดูแลเนี่ยประมาณอยู่ที่สี่เดือนนะฮะตั้งแต่เพาะเมล็ดเลยนะฮะตั้งแต่กระเทาะเมล็ดนะฮะแล้วก็เอามา ชำไว้รดน้ำนะฮะเช้าเย็น ประมาณสี่เดือนฮะถึงจะขึ้น นำต้นพันธุ์นั้นเอามาทาบได้ ต้นพันธุ์ที่เห็นนี่ก็จะเป็นของ พุทรานะฮะสายพันธุ์จัมโบ้นะฮะ ใบเขาจะใหญ่หน่อยอันนี้ก็ทาบแล้วนะฮะรอการ เอามาจัดส่งนะครับแล้วก็ที่เห็นนี่ก็จะเป็นพุทราพันธุ์สามรสแสงทองนะฮะ ที่นิยมปลูกกันนะครับตลาดต้องการมากอันนี้ก็ขึ้นขึ้นทาบแล้วนะฮะเนี่ย ก็อีกเดือนกว่านะฮะเดือนกว่าก็จะตัดลงมาแบบนี้ครับแล้วก็มาพักไว้อีก สิบห้าวันนะฮะเนี่ยพักไว้แบบนี้ครับ ก่อนที่จะนำไป จัดส่งให้ลูกค้านะครับ การจัดส่งเราก็จะคัดต้นที่แข็งแรงก่อนนะฮะต้นที่มันไม่ไม่เหี่ยวนะฮะแล้วก็ยอดเนี่ยเริ่มเริ่มแตกและรากเดินดีก็ จะจัดส่งให้ลูกค้านะครับทั่วประเทศ การจัดส่งเราจะแพ็คอย่างดีนะฮะแล้วก็มัด ซีลด้วยถุงแล้วก็มัดติดกับกล่องไม่ให้ต้นมันขยับได้นะครับ ไม่ให้รากมันขยับนะครับ รับประกันการจัดส่งนะฮะ แล้วก็สายพันธุ์แท้รับประกันนะฮะ เราก็ดูแลนะครับตั้งแต่การปลูกนะครับการตัดแต่งกิ่ง ระยะในการปลูกนะฮะนี่ก็สี่คูณสี่เมตรฮะกำลังดีแล้วก็หลังจากเก็บผลผลิตเราก็ต้องตัดแต่งสาวนะฮะตัดแต่งสาวก็สูงประมาณสามสิบเซน สูงจากพื้นสามสิบเซนนะฮะแล้วก็ปล่อยไว้อีกประมาณสักหนึ่งเดือนอันนี้เราก็ต้องทาด้วยปูนแดงนะครับหรือยากันเชื้อรา แล้วก็คัดกิ่งไว้ครับอันนี้ก็อยู่ที่ปีกว่านะฮะของสวนลูกค้านะครับที่จังหวัดอุตรดิตถ์อันนี้ก็ไร่คงไทยเองนะฮะปลูกได้หกเดือนได้ผลผลิตนะครับ ผลผลิตก็จะออกมาแบบนี้ครับ รสชาติของเขาก็จะหวานนะฮะหวานนำเปรี้ยวกรอบอร่อยครับ ตลาดต้องการมากสายพันธุ์สามรสแสงทองนี่ก็สวนที่จังหวัดมหาสารคามฮะสวนบ่าวธง ก็ปลูกไว้ร้อยสามสิบต้นฮะสองปีละตอนนี้ก็เมื่อปีที่แล้วก็ได้ไปอยู่ที่สามตันกว่านะฮะ ขายหน้าบ้านนะฮะหน้าสวนอยู่ที่กิโลละสามสิบบาท อันนี้ก็จังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะ แปดสิบต้นนะครับได้ไปห้าหมื่นกว่าบาทนะฮะของเจ้านี้นะฮะ นี่ก็ไร่คงไทยครับปลูกได้หกเดือนนะฮะรสชาติหวานอร่อยมากจังหวัดเพชรบูรณ์ สนใจการปลูกและการดูแลนะครับต้นพันธุ์เรามีจำหน่ายนะครับโทรติดต่อได้ศูนย์ เก้า สอง หก แปด สาม เก้า แปด หนึ่ง แปด